นี่ขนาดถ่ายให้แบบให้น้องๆนะ ถ้าสมมติแบบถ่าย
มีแฟน
โอ้โห
ต้องหาแล้วนะคะ เปิดดูก็ได้นะ เปิดดูก็ได้นะ ในโทรศัพท์
ไม่ต้องพูด
วัดสวนแก้วเนี่ยเป็นเหมือน เขาเรียกชุมชนเป็นหมู่บ้านใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่ว่าอาตมาทำแบบนี้ถามว่าอาตมาโกรธไหมไม่โกรธ เขาบอกโกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าและไม่โง่ยม
หลวงพ่อท่านบอกว่าทำไปคิดไปติดตามหลวงพ่อตลอดเนี่ยเห็นไหม
เหมือน
คำทุกคำนี่คือมาจากหลวงพ่อเลย ฟังจนพูดได้
7 โมงแล้ว สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราต้องตื่นไปทำบุญกันครับ เดี๋ยวขอเวลาไป อาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับ บาย
วันนี้จะเอาตุ๊กตาไปบริจาคนะครับ แล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่เขาอยากได้ตุ๊กตา ตอนนี้ว่ามีคนให้ตุ๊กตามาเยอะมากครับ งั้นเดี๋ยวเราจะเอาตุ๊กตาไปส่งต่อนะครับ ที่วัดสวนแก้วไป
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เวลาตี 1นะคะ เพิ่งตื่น แต่ว่าใดๆก็คือหัวหน้าบอกว่าอย่าลืมทำบล็อก เกี่ยวกับในการรื้อตู้เสื้อผ้าหรือของอะไรใด ๆ ในการแบบเอาของไปบริจาคในวันพรุ่งนี้นะคะ ความโชคดีก็คือดิฉันเคยเตรียมของจะไปบริจาคอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องแบบอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็มานั่งดูอีกทีนึงว่า เอาอะไรไปเพิ่มอีกดีหรือเปล่าเนาะ
ก็จะมีพวกเสื้อกระโปรงกระเป๋าด้วยนะ
พวกเนี้ยเคยใส่ถ่ายรูปหมดแล้ว แล้วก็มันอยู่กับกิ๊บมานมนานแล้วก็รู้สึกว่าก็เริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ ๆ บ้างโละมันให้หมดเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า คนอื่นจะบริจาคอะไรกันบ้าง ไปดูกัน
ถึงแล้ว หนูมาคนที่หนึ่ง
วันนี้ผมมาประมาณ7:40กว่า
แรงมาก
45
7:40กว่าฉันขึ้นผมอยู่ยังไงฮั่น
ครับของผมไม่มีอะไรบริจาคเลยครับรอบนี้เพราะผมก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้ขนจากเชียงใหม่
คนจนนะ
ผมเอาตังค์ไปเปย์สาวอย่างเดียวครับ
จนไม่เห็นก็ตา
เอามา
จนพาใจมาเจอ
เพลงนี้ตลอดนะคะ ตลอดไป Hi say hello เพื่อนบ้าน
สวัสดีค่ะ
ฝั่งนี้เมลอะไรมาวันนี้ไหนดูซิอันนี้ของใครอ่ะ Oh my gosh ไหนเมลอะไรมาเร็ว
น้อยๆน่ารัก
เออ เป็น feel แบบเสื้อผ้าเสื้ออะไรเหรอ
แกเห็นของฉันไหม
เออไหน
แกเห็นไหม
อะดิอะดิอะดิเจ๊อะดิ
เอางี้นะ บริจาคไม่บริจาคไม่รู้กลัวบอร์ดเกมมา และบอร์ดเกมและบอร์ดเกมวันนี้ไม่ต้องกลับบ้านเย้
โอ้ย แรงมาก
คุ้มหนึ่งตาไม่คุ้มกัน
เลิศอ่ะเอามาสิมาเริ่ม ระหว่างรอคุณเจแปนนะคะ บอกเลยนะคะ โทรปลุกพี่เจแปนตั้งแต่7โมง ตอนนี้กี่โมงเอ่ย คุณประธานบริษัท ถ้าคุณยังมาช้ากว่านี้ฉันจะเทคโอเวอร์บริษัทนี้นะคะ เปลี่ยนโลโก้นี้เป็น
เดี๋ยวนะ
อ่างเปา Channel กุ๊กกู กุ๊กกูที่ย่อมาจากมีแต่ผีทำงานครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ได้ข่าวว่าตะเกียเพิ่งมาพี่ ปอขอโทษปอสายว่าปอมัวแต่เซ็ตผมอยู่ มึงมาตอน8:30ค่ะ
ในส่วนของคนอื่นมาประมาณ7โมง8โมงถึงปุ๊บ ฉันนั้น8:30
ผมอยู่
กูวิ่งลงมาจาก MRT ช่ำก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้บริษัท iPAN Channel เราจะไปทำบุญกันที่ไหนบ้าง ติดตามกันเลย นี่นะคะเขาก็ตื่นแล้วนะครับพี่จะแปะ
นี่แล้วประเด็นนะกูตื่นจาก7 โมง
พี่โทรมา
ทีนี่เขาโทรมา7 โมงเกือบจะครึ่งแล้ว
ไม่ก็กลัวแบบว่าเออพี่แปนไม่ตื่นเปล่าเดี๋ยวกวนเขาอะไร
ประมาณนึง7 โมงแล้วยังไม่โทรมา งั้นกูถ่ายเองเลยแล้วกัน นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บเข้าห้องน้ำอาบน้ำแล้วอะ พี่เจแปนคะ พี่เจแปนคะ หนูเปานะคะ ให้หนูโทรไปเลยให้หนูโทรไปเลยพี่ตั้งกล้องเลย พี่ ถ่ายเสร็จหมดแล้วน้องนะเดี๋ยวเจอกัน
เห็นไหมล่ะ ก็ทีมันไม่ปลุกเขา
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
สถานีต่อไป เราไปไหนนะ
วัดสวนแก้ว
เนื่องด้วย กำลังแบบจะสิ้นปีนะครับ แล้วก็กำลังจะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราก็เลยแบบว่าไปทำบุญกันนะเริ่มต้นกันที่วัดสวนแก้ว คือจริง ๆ คือวัดสวนแก้วนี่คือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นศูนย์กลางในการที่จะรับของบริจาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของที่เหลือใช้ของแต่ว่าต้องเป็นของที่ใช้ได้นะ
หรือเป็นของที่แบบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันพังแล้ว แต่ว่ามันยังสามารถแบบ
ซ่อมได้
อะไรอย่างเงี้ย
คือก็ต้องซ่อมได้เอาคือใช้งานได้อะนะ อย่างของพวกเราก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้า
ใช่
นะ แล้วก็ของพี่เอาตุ๊กตามาอย่างน้อย เป็นของที่แบบยังดีอยู่เลยอะ่ะ บางทียังไม่แกะป้ายเลยนะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาไปส่งต่อ คือ อันนี้คือเป็นทริคสายมูเลยนะ
ยังไง
อันนี้คือทริคสายมูว่าปีหน้าเราอยาก ได้อะไร เราอยากที่จะได้อะไรจากคนอื่นเขาปีนี้เราต้องเริ่มในการให้คนอื่นก่อน คือ เลยบอกน้องๆว่าเฮ้ยอยากที่จะเฮ้ยหาที่บริจาคของหน่อยคนที่ยากไร้คนที่ขาดสนคือในวันที่เราต้องการในวันที่เรา ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตเรา เดี๋ยวจะบอกทริคไปเรื่อยๆสายมูต้องทำแบบไหน แล้วปีหน้าเป็นปีมังกรทองเขาบอกว่าปีมังกรเนี่ยมังกรเป็นธาตุไฟฉะนั้นทำอะไรที่ส่งเสริมเกี่ยวกับธาตุไฟ โหจะดีมากหรือบางคนบอกโอ้ยไม่มีทุนทรัพย์ขนาดนั้นไม่มีเงินเลยจะซื้อของไปถวายอะไรยังไงไม่เป็นไรบริจาคเลือดได้ อย่างที่บอกไปว่าปีหน้าเนี่ยเกี่ยวกับธาตุไฟมาแรงนะคนที่หนึ่ง อาชีพการงานที่เกี่ยวกับเบื้องหน้าเบื้องหลังอินฟลูเอนเซอร์ดารานักแสดงไอทีเทคโนโลยี อันนี้บอกได้เลยว่า คุณจะปังมาก ประสบความสำเร็จใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวก บริษัทสื่อออนไลน์ YouTube Facebook TikTok ปัง แต่ช่วงปลายปี ต้นปีต้องทำบุญในการที่ส่งเสริมนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะบอกทริคไปเรื่อยๆเดี๋ยวสถานีแรกเราไปที่วัดสวนแก้วเราไปบริจาคของกันก่อนและปีหน้านะ เราจะได้กลับคืนมานะ เป็นร้อยเท่าพันเท่าอย่างแน่นอน ไปจ้ะ
สาธุสาธุสาธุ
มูกับไอแปนสาธุสาธุสาธุ
อันนี้เป็นของครับ ทั้งหมดเลยปะนะ ทั้งหมดเลย ครับครับผม นี่นะฮะอันนี้จะเป็น ที่ทำการมูลนิธิสวนแก้วนะครับคือเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแบบว่า โซนรับบริจาคของเลยเดี๋ยวนะ อันไหนของพวกเรา อันไหนของพวกเรา จับไว้จับไว้จับปุ๊บ อธิษฐานอธิษฐานเลยตรงนี้อธิษฐาน นะอธิษฐานสุทินังวัตเมธานังอัสยคยวหังนิพพานังโหนตุนะแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ทรัพย์ของข้าพเจ้าเนี่ยขอให้เป็นแบบว่าเป็นบุญกุศลเป็นทาน ไปต่อยอดส่งเสริมให้คนอื่นนะที่ได้รับอยากได้อย่างก็อธิษฐานเอา โอเคนะฮะ นี่แล้วส่วนอื่นๆนะครับเดี๋ยวพามาดูส่วนนี้ทำอะไรเอ่ยน้องลงชื่อเหรอ
นี่ค่ะพี่แปน
บริจาคอะไร ใครที่จะช่วยบริจาคนะมาได้เลยนะแบบขับรถมาได้เลยอ่ะ แล้วก็มาทำบุญที่วัดเนี้ยคืออย่างน้อยคือของที่เราไม่ได้ใช้นะเอาของดีมาเลยตั้งใจเอาของดีๆมาให้คืออย่างน้อยเราได้บุญแน่ๆ คันเดียวหมดนี้จะเป็นแบบ
เราเป็นปลากระป๋อง
นั่งรถชมสวน แล้วส่วนใหญ่ของที่บริจาคไปนี่คือ ทางวัดจะไปบริจาคที่ไหนบ้างครับ
ก็ไม่ใช่บริจาคก็จะนำมาประมูลต่อ
อ๋อ
ก็จะมีเสียงกงอยู่
ก็มาประมูลก็คือก็ต่อกันไปต่อยอดกันไปอ๋อนี่เหรอฮะ
ก็มีประมาณ200กว่าตัว
แสดงว่าที่ก็ แบบบริจาคอาหารสัตว์นี้ได้เหมือนกันตอนนี้หลวงพ่อท่านยังลุยสวนลงสวนอยู่ไหมทำเองเหมือนเดิม โอ้แข็งแรงมากนะเนี่ยใครที่แบบว่า มาไหว้พระหรือว่ามาบริจาคอะไรเงี้ยแต่คือยังไม่เคยเข้า มาเที่ยวอ่ะนั่งรถแบบนี้มาเที่ยวได้ มีตู้บริจาคตรงนี้นะนี่รถชมสวนนะบำรุงค่าน้ำมันตามจิตศรัทธา ตรงนี้นะจะมีรถไฟฟ้านะครับให้บริการขี่ชมได้ มีร้านข้าวด้วย
เหมือนจะได้ยินน้ำตกละ
เหมือนเรามาทัศนศึกษาเลยน้ำตกก็คือตรงนี้ที่แบบเวลามีถ่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะนี่ น้ำตก <laughs>
พอปล่อยเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมาถึง
โอ้ย
ไอ้เค้กอีกแล้วต้องบอกแบบนี้
น้ำตกจ้าเอ้ยทำไมกล้องมันสวยขนาดนี้วะ
มันถ่ายจาก15 Pro Max
แป๊บนึงนะ เมื่อไหร่เขาจะเอาเราเข้า ร่มรื่นที่เนี่ยพี่อยากได้แบบสักหนึ่งคนในถ่ายกับเฟื่องฟ้าหน่อยดิ
แบบถ่ายกับเฟื่องฟ้า ไปมีหมวก
นี่ขนาดถ่ายแบบ ให้น้องๆนะถ้าสมมติแบบถ่าย
มีแฟน
โอ้โห
ต้องหาแล้วนะคะ
เปิดดูก็ได้นะเปิดดูก็ได้นะในโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวเราจะกลับด้วยรถคันนี้นะครับ
วัดสวนแก้วเนี่ยเป็นเหมือน เขาเรียกชุมชนเป็นหมู่บ้าน ที่นี่คือ เลี้ยงคน นะคุณมาทำบุญเนี่ยคือไม่ใช่แค่พระที่จะได้ฉันได้อะไรแต่ว่าถ้า มันเหลือมันใช้แล้ว เขาก็จะนี่มีคนบางคนอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่ที่นี่ ก็เลี้ยงนะ ใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่ว่าอาตมาทำแบบนี้ถามว่าอาตมาโกรธไหมไม่โกรธ เขาบอกโกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าและไม่โง่ยอมไม่ได้เป็นรูปแบบว่ามันจะต้องยังไงทำไปคิดไป
แล้วหลวงพ่อได้ยินไหมคะ หลวงพ่อมองอยู่ด้วย
ใช่ไหมพี่หลวงพ่อท่านบอกว่าทำไปคิดไป นะก็เลยไม่ได้ออกมาเป็นรูปแบบมันจะต้อง แบบสวยสดงดงามยังไงก็ทำไป
ทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยๆติดตามหลวงพ่อตลอดเนี่ยเห็นไหม
เหมือน
คำทุกคำนี่คือมาจากหลวงพ่อเลยฟังจนพูดได้ เนี่ยเดี๋ยวถ้าสมมติแบบว่าวันไหนนะพี่นะแบบพระอาจารย์แบบว่าท่านติดกิจนิมนต์อย่างเงี้ย
เอาเสียงเลย
เดี๋ยวให้ผมมาทำเป็นเสียงตามสายก็ได้
นี่นะครับ
นี่อันนี้วัดหลวงพ่ออันนี้รถหลวงพ่อหลวงพ่อน่าจะกลับมาแล้วมั้งเฮ้ยมาแล้วหลวงพ่อไง รับน้ำมนต์หน่อยก็ดี
เอาละครับ ตอนนี้นะครับเรานะฮะอยู่ที่ถนนลาดดำเนินนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ ศาลหลักเมืองนะครับ ใครที่อันนี้เป็นทริคอีกแล้ว
มายังไง
นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราไปที่วัดสวนแก้วนะ อันนั้นเกี่ยวกับในเรื่องของการให้นะ การให้การได้รับนะครับผมแต่อันนี้ครับ ส่งเสริมในเรื่องของ ความเจริญรุ่งเรือง นะทำไม ผมจะต้องแนะนำให้มาไหว้สักการะศาลหลักเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่กรุงเทพเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นสะดือเมืองเลย นะครับเพราะว่า ศาลหลักเมืองนี่มีความเชื่อว่าใครที่ได้มาสักการะแล้วเนี่ยจะมีความมั่นคงเจริญรุ่งเรือง ดุจเสาหินดุจ หลักเมืองหลักชัยลงไปไหว้หลักเมืองกันจ้า
หมูกับไอแปนสาธุสาธุสาธุ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีฮะที่เรามาสักการะที่นี่ นะครับผมเดี๋ยวเราจะไป บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อน นี่เลย ไปหอพระก่อน
โอเค
นี่นะอันนี้คือขั้นตอนเลยขั้นตอนการไหว้นะนี่หอพระก่อนนะสักการะถวายสักการะนี่ของศาลหลักเมืองมีองค์หลักเมืองแล้วก็ไปเทพเทวาแล้วก็เติมน้ำตะเกียง
จุดที่2เราจะต้องมาสักการะตรงนี้ก่อนนะเป็นลานสักการะนี่ก็จะมีคำกล่าวสักการะ แล้วเราค่อยเอาดอกไม้กับเอา เนี่ยผ้าสามสีเนี่ยไปผูก นะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปกราบองค์ข้างใน วิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยในการที่จะถวายเครื่องสักการะของพระหลักเมืองนี่คือต้องพูดชื่อนะพูดชื่อนามสกุลพูด วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดได้ก็ยิ่งดีจะได้เฉพาะเจาะจงมาที่ตัวเรานะครับในการที่ขอนะฮะก็อันนี้คือทริคเคล็ดลับเบื้องหน้านี่ก็จะเป็นองค์พระหลักเมืองนะครับ นี่เลยซึ่ง สวยงามมาก
You work it
เทคนิคในการตีเนี่ยต้องตีให้เสียงดัง
so loud.
นะ อย่างกลองเนี่ยตีเป็นตีแบบ
Okay, yes.
ปัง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 เนี่ยให้เสียงมันดังให้
This address in Thailand.
พลังงานมัน ดังไปที่ต่อไปกัน
You want to
เดี๋ยวพอจังหวะเนี้ย ที่บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ย ให้พูดชื่อ นามสกุลวันเดือนปีเกิดปีเกิดเวลาเกิด ของตัวเองเฉพาะเจาะจง นะแล้วก็ค่อยอธิษฐานพออธิษฐานทั้งหมดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นอธิษฐานเลย นะ นี่นะครับนี่คือทริคนะฮะสำหรับสายมูนะฮะจะมาเติมเขาเรียกเป็นเชื้อไฟเชื้อเพลิงเชื้อ energy นะในการที่จะทำให้ เกิดพลังงานนะเกี่ยวกับธาตุไฟ นี่เอาน้ำมันเติมตะเกียงประจำวันเกิดหรือเติมทุกวันก็ได้เอาเริ่มแรกคือเราไหว้พระประจำวันของที่เราเกิดก่อนนะเราเกิดวันอะไรก็ไหว้แล้วก็เติมน้ำมันก่อนทีนี้เราเหลือไว้สักครึ่งหนึ่งนะไม่ต้องเติมหมดนะเหลือสักครึ่งหนึ่งแล้วเราก็เติมในทุกๆวันฉะนั้นในทุกๆวันเราก็จะมีพลังงานในทุกๆวันด้วยไม่ได้เติมแค่กำลังของเราอย่างเดียวนะสัมสามวิสัทเทพะพระสัมสามวิสัทเทพะพระสัมสามวิสัทเทพะเติมพลังงานชีวิตวน3รอบ1 2 3สาธุนะ วันอังคารมีกำลังทำงานวันอังคารวันพุธเติมกำลังวันพุธนะเติมวันพฤหัส นะเติมวันศุกร์ เติมวันเสาร์ นะเติมพฤหัสดาวพระเกตนะเติม พระราหู เรียบร้อย นะเป็นอันเสร็จสิ้นนะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว นะครับในการที่มาสักการะบูชานะครับที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะโอเคไป
มู
กับ iPAN
โอเค ตอนนี้เราก็มาทานข้าวกันที่ครัวคุณกุ้งใช่ไหมครัวคุณกุ้งแล้วตอนนี้บรรยากาศสวยมากแบบติดแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะแล้วตอนนี้ก็ ร้อนแต่ว่าอิ่มใจกับบรรยากาศ นะครับ
ทำไมต้องมาร้านเนี้ย
ทำไมต้องมาร้านนี้พี่แปนอยากกิน
เมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้าง เมื่อกี้สั่งอย่างเดียวเลยนะเหมือนหิว
อันนี้ทั้งหน้า
เออ
10
คือมีของแซบมีของทำให้ตื่น
เออ
มีอยู่นะเมื่อกี้ ทำไมถึงเป็นกาแฟโบราณ
มุกต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยต้องมาแล้ว
อุ้ย เร็วเค้กเร็ว
พี่แมนจะจืดส่งเพราะว่า
อย่างนี้ดีกว่าทำไมถึงเป็นกาแฟโบราณ
อ๋อมันอยากได้มันขึ้นมาเลยโบราณโอเค
เฮ้ย
แล้วทำไมถึงโสด
เออ
เพราะเหงาแล้วยังไม่เจอใครที่แบบว่ารักเดียวใจเดียว
เอ้ย เอ้ย
แล้วคนที่ทักมาจากแก
แล้วทำไมถึงโสด
บอกว่าอย่ามาทางนี้
แล้วทำไมถึงมีผัวเนี่ย
พอดีว่าเป็นคนสวยพอตัวค่ะอ๋อมีผัวไม่ได้แปลว่าสวยนะคะ
เฮ้ย
คืออะไร
เราไม่สวยตรงไหน
อะไรเราโสดหรือเปล่า
โสดค่ะ
เหรอแล้วคนนั้นโสดหรือเปล่า
โสดจะมีคนคุยค่ะ
อุ้ยแรงนะ
แข่งเลย
ครัวคุณกุ้งครับ ลุยจ้าลุย ลุยจ้า เนื้อปูผัดผงกะหรี่
อ่า
โอ้โห อร่อย
มูกับ iPAN
ถึงแล้วนะฮะวัดมังกร แก้ชงก่อนไหม <laughs> เราไหว้พระหรือแก้ชงก่อนโหมันมีชงร่วมเนี่ย มีมะโรงมีจอมะแม่ฉลูคือ ชุดละ100แล้วก็จะมีตาราง เทียบอายุมีมะโรง2524วิธีเขียนใบฝากดวงเทพไทยสวยอียะ เขียนชื่ออายุ ตามตารางเทียบเอาแล้วนะฮะใครที่แบบว่าสายมูนะต้องมาวัดนี้ วัดมังกรเนี่ยเป็นวัดที่เหมาะมากกับการมามูเพราะปีหน้าเป็นปีมังกรทองด้วยโอเคไป
คิดนี่อีก
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรากำลังซื้อเทียนนะคะ เพราะว่าเหมือนต้นคลิปที่พี่เจแปนบอกไปว่าปีหน้าเป็นปีมังกร มันต้อง ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ ไฟถูกไหมอะไรที่มันเป็นไฟมันจะเสริมดวงให้เราเนี่ย แก่งกล้าสามารถมากขึ้น ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาจุดเทียนเพื่อที่จะเพิ่มพลังไฟพลังชีวิตของเราให้มีประสิทธิภาพและ มั่นคงต่อไปไปชมกันเลยครับ
มูกับไอแปน
มาครับทุกคนครับ นี่คือวัดระฆังโคสิทธารามครับ ทำบุญก่อน ไหว้พระก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปกราบพระอุโบสถข้างใน
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับการท่องคาถาชินบัญชรเพิ่งจบไป
เอางี้นะ เป็นคนไหว้พระสวดมนต์ทุกคืน และก็ท่องชินบัญชร ทุกวันพระใหญ่อยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าท่องได้คล่องปากไป
คุณรู้สึกยังไงกับการท่อง คาถาชินบัญชรครับ
ดีค่ะ ปกติก็ท่องอยู่แล้วค่ะ
คุณรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีนะคะ รู้สึกว่าเป็นวันสุดท้ายเราไม่เคยมา นี่คือครั้งแรก แล้วก็ รู้สึกว่า แต่ละวัดก็คือขอ พรไม่เหมือนกันอะต่างกัน ใช่ แล้วก็บทสวดคาถาชินบัญชร ปกติก็สวดอยู่แล้ว แต่มาที่นี่ก็รู้สึกว่า เออ ได้มาสวดถึงที่ ก็อิ่มนะ กินข้าวอ่ะ
เอ้า
อันนี้จะพาไป บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่น้อยคนที่จะรู้ นะฮะ เรียกว่าบ่อน้ำมนต์อยู่คณะหกเป็นบ่อน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครอธิษฐานอะไรนะ แล้วก็มาประพรมบนหัวเนี่ย คือจะเป็นสิริมงคลมาก
อุ้ยหัวพี่กิฟต์ เกือบโดนหัวพี่เกือบตายค่ะ เกือบไปแล้ว เกือบแล้ว
อันนี้ที่อยากจะให้เห็น คือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงๆแต่ว่าตอนนี้เขาบูรณะใหม่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างในนี้นะครับมีน้ำตลอด ไปลุยกันต่อ เอาละครับทุกคนครับผมนี่ด้านหลังของเรานะเป็นอนุสาวรีย์แบบระฆังคว่ำนะนี่คือ signature ของวัดระฆังเลยแต่ที่สำคัญรู้ไหมคืออันนี้คือจุด peak ของที่นี่
นี่
ใครที่อยากมีชื่อเสียงโด่งดัง
อ่า
นะเป็นดารานักแสดงหรือคนที่ทำงานก็ได้อยากได้ชื่อเสียงเกียรติยศ
อืม
นะเจ้านายรักนี่นะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนี่
เออ
ต้องขอพรจากที่นี่เลยนะต้องมาขอพรตรงนี้
ขอพรจากเจ้านายด้วย
และที่สำคัญนะ ต้องขอ4ทิศ
อ่า
ต้องขอด้วยกัน4ทิศนะอธิษฐานเหมือนเดิมเลย1 2 3 4ทิศ
เออ
เราจะได้แบบว่าชื่อเสียงเนี่ยดังไกลไปทั่วทุก4ทิศเลย
ว้าว
นี่อันนี้คือเคล็ดลับ ต้องมาไหว้ที่นี่แล้วก็ต้องเคาะระฆังด้วย อธิษฐานเสร็จแล้วนะวนตามเข็มทัศนาวัดนะแล้วก็ลง แล้วก็ตีระฆังอีกทีนึง นะขอพรให้ข้าพเจ้าได้อธิษฐานนั้นจงบังเกิดประสิทธิประสิทธิประสิทธิทั่วทั้ง4ทิศ8ทิศ10ทิศ108ทิศครอบจักรวาลด้วยเทิน เอาละครับผมนี่คือวัดสุดท้ายนะฮะในทริปนี้ในการมาทำบุญไหว้พระนะตลอดทั้งวันเลยนะครับผม คือวันนี้บอกทริคด้วยนะระหว่างทาง
ใช่
ว่าใครจะมามูเนี่ยมูแบบไหนยังไงให้ถูกต้องให้มูแบบให้ปังๆอ่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะแบบยังถูกต้องถูกวิธีเลยอ่ะวันนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ
อิ่มบุญค่ะ อิ่มท้องด้วยค่ะ
อิ่มบุญอิ่มท้องด้วย
อิ่มบุญ
นะ
หัว
สุดๆ
ม่วงเหมือน
เหรอ
ได้ไปหลายวัดเลย ไปวัดที่ไม่เคยไปด้วยโหแรงมาก
โอ้ <laughs> เป็นไงบ้าง
อิ่มบุญอิ่มใจค่ะ
นะ
ครับผมอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจเลยครับอิ่มท้องด้วยวันนี้
อิ่มท้องด้วยนะ
เขาพูดไปหมดแล้วแต่หนูจะบอกว่าร้อนดีค่ะไม่ไหวแล้ว
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ดีอากาศดีมาก
ไป
ดีค่ะขอให้ดีเหมือน CMC ที่เราได้กันทุกคนเนาะ
อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่อง iPAN Channel นะครับปีหน้าจะมีอะไรใหม่ๆที่แบบว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามนะโอเควันนี้ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย